สบายดีพี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อ มาพบกับเฮาคือเก่าพี่น้องบ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนั้นก็อยู่หลัก 35 พี่น้อง เรื่องถ่าสกูลกำลังเข้าไปแลกเงินพี่น้อง เอาเงินบาทไปแลกเอาเงินกีบ จักสิได้เท่าไหร่พี่น้อง พันหนึ่ง อยู่ห้านเวียดพี่น้อง มันเข้าไปแลก แลกห้านเวียด แลกก็ซื้อนมเลยพี่น้องซื้อนมมันดิ้งน้อยอะไร หลักสาม นี่เป็นห้านยา ห้านขายยายาดีดอกดีไข่นะพี่น้อง ในทางเขา ตลาด
ทำไมก็จะเบิ่งดูลูกนะ
นี่ก็ขายแฟนเพิดนำพี่น้อง ขายหลายอย่าง ขนมขนม มีไข่
ซื้ออะไรเลย
นี่เด้พี่น้องนมสองกล่อง เท่าไรนี่นม ฮะ
รวมทั้งหมดนะ
ฮะ
รวมทั้งหมดนะสี่อะไร อันนี้แสนเก้าสิบห้า
แผ่นเพิดนี่ได้
เออ สองอันนั่นนี่ก็ แสนสามสิบ
เออแผ่นสามสิบ
ก็เป็นสองแสนหกสิบ
สองแสนหกสิบ
อืม
เอ้เราพูดมาซื้อยา แดดขนาดพี่น้อง แดดแดด นี่ บุญรักษามาที่สามสิบพี่น้อง ต้องสิแม่นบุญบั้งไฟของบุญประจำปีของกบโหเขาว่าเป็นที่สามสิบ สิ้นเดือนเนี่ยพี่น้อง ใกล้สิฮอดแล้ว
แต่ระงับ อืมระงับมันก็
นี่เด้ แผ่นเพชรกับนม สองแสนเก้าสิบ ซื้อยา เขาควรมาซื้อยาพี่น้อง เท่าไรเนี่ยฮะ
เขาทอนมาใบหาสิบสามสิบ
สามสิบพัน ไปเข้าตลาดอยู่บ่ มันแดดขนาด มีทางไปสวรรค์ มีทางไป ปากสอง
เอาไปนี่บ่
ห้าล่าง เออเป็นห่านเวียกว่า ขายหมอ โอ้ขายฮอด ทั้งน้ำแข็ง ทางดำ หมอ เข้าตลาดหลักสามสิบห้า โอ้โหแดดขนาดพี่น้อง มาสิบอนจอดรถจักร คันละสองพันเพิ่นเก็บ รถใหญ่สามพัน ทางนั้นสิเขา ขายปิ้งไก่ย่างไก่ อ่าขายปิ้งไก่ เข้าตลาดก็พี่น้อง จะพูดเป็นอย่างก่อนเลย หอมแดง ไป ซื้อยัง น้ำหวานทงหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยฮะ
สิบพันกีบ
สิบพันกีบ เอาอยู่บ่คุณ <laughs> ยาดีไอ เพิ่นว่าไอเพิ่นว่าพี่น้อง เอาแม่กระปุ่นเฮ้ยน้ำมันก็มี เอานี่ ปุ่น
ใส่ถุงนะ
ก็
ใช้ถุงบ่ เอาได้ถุง
ถุงนะ
งามขนาดสีมันพี่น้องมีสีขาวสีแดง แม่นกูมือนี่แพ้ก็เป็นไอเนาะ นิดน้อยก็ยังเป็น อาอากาศเปลี่ยนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนี่ เมื่อเช้านี่คือฝนสิตกเนาะครึ้มเลยแท้ เท่าไรเนี่ย สิบพันสิบพันพี่น้องขนมจีนนี่ ซื้อน้ำหวานก่อน มาทงหนึ่งพี่น้อง สิบพันกีบ
เงินบ้านเฮา
เอาใส่ถุงให้ค่อยหน่อย
พี่เอามาให้ลูกเห็นอีกแหละ
บ่เห็นดอก เที่ยง
เดี๋ยวไปชิมน้ำเมียจะไหมเนี่ยมึงเงินทอน
<laughs> สิบ
เออเป็นวัด ไปไว้เลย
โอ้เงินเป็นลายเว้ย
น่าจะขึ้นเฟซอีก
ไปไปไป แล้วออกมา
เฮ้ยอะไรเป็นคนน่ะ
โอ้ แผบ ต้องละเช้าสามสิบหมดเลย ช่วงนี้ก็ สิบโมงแล้วไปจักคือว่าสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง เที่ยงเลย ปลาเนียน ไปเป็นโลโลสามสิบสี่สิบเลยพี่น้อง ไป ฮะ โอ้ยบุตรก็ไปบ้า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 
น้อยแหละ
นี่ยังเนี่ยมะม่วง
ชื่อเป็นแป้งให้บริตื่มดีนะบ้าน
มะม่วง
ขายเป็นโลบอกขายเป็นหน่วย
ไปเป็นโล
ขายเป็นโล มะม่วง
โลบาย
เต็มเท่าไหร่
แป้งมันกระซองซองสองโลแปด มันเก็บ
เอาด้วยเบิ่งด้วย
มะม่วง
จักสองหน่วยเท่าไรนะ เอาจักสองหน่วยนะ
น้องหน่อยกับบ่ฮู้แล้วค่ะบ่ไปสั่งกิโล
ก็นั่นแล้วเนี่ยใช้กิโลนะ
ก็ยังว่ามันขายเป็นกิโล
เออเจ้าเอาสองหน่วยก็ไปติดมึงได้
นั่นแล้วไปติดเรื่องมากิโลเลย
เอาหน่วยหน่อยสองหน่วยไปให้ครึ่งโลเลยเนาะ
เอามาให้เราไปเลยนี่เอาเงิน
อืมเอาให้
เอาเงินลืม
แต่ยังบ่ได้เอาบ่ได้ลืมแหละ
ตอนเรา
ยังจะขายต่อ
แล้วเลือกเองจากอะไรเอง
เลือกเอาเองเด้อ
เราจะเอาสองหน่วยแล้วก็สิ่งเราติด เลือกเองที่ยังไปจับดอกเขียวอยู่ว้า
<laughs>
เคี้ยวได้เคี้ยว
เคี้ยวก็ชุบได้เนาะ
และเอาหน่วยน้อยไป เอาส่งโล เอาโลหนึ่ง ได้หน่วยใหญ่ก็เอาเรือมันกะจะไล่เงินไปเลยดิสิ
เออ
เอาหน่วยใหญ่เลยไปแล้ว
อันนี้ขนมจีนพี่น้อง นี่เงินอยู่น้ำเจ้ากระจาย
สิบสองพันเอาเลยบอก
สองพัน
สองพันเอาเลยบอก
สิบสองพัน
โหมันบ่ได้คือกันบ่เถอะ
คือกันเดียวกัน
กระเทินก็เอามาบาด
บ่
โลกคุณกลับไป
หืม โอ้ย ชื่อมะม่วงเหรอ ได้แล้ว
สบายดี
สบายดี
พักสดๆพอได้ขายอยู่
ขายดีอยู่บ่ อ๋อเรื่อยๆเนาะ
หนางาน
อืมแม่นของเจ้า ผักเรางามเลย
เจ้าขอบใจขอบใจ
งามเลยเยี่ยมทุ่มอยู่
เออเออเอออยู่บ้านไหน
บ้านศรีวิไล
อ๋อส่องอย่าง
บ่าวอุ้ยบ้านศรีวิไลก็ติดตามนี่เด้อ
จ้า เห็นสิติดตาม
เจ้าเจ้าเจ้า
ในโทรศัพท์
เจ้าเจ้า มา
ที่ส่งเขาเอาบะม่วงสุก
<laughs> คำ
ยังสี่นาทีละ
ฮะ นี่ทางพี่ก็มีเนาะ อืม เอายัง ซื้อน้ำมาก่อนได้ไหม
น้ำใช่
เออเป๊ปซี่ ไปไป เออมันเป็นอย่างหรอกอันนี้ ทอด ไข่ทอดพี่น้องทอดใช้แป้งขนมครกเนาะ เลี้ยงเต็มๆเลยพี่น้อง
ก้อนเท่าไรขนมครก
น่ากิน อ๋อ อันนี้มาใช้เนี่ย ฮะ มาจากไทยโอ้หากลับมาเมื่อนี้นะ มาผู้เดียวบ่ อืมมาผู้เดียวเพิ่นพี่น้องนี่เพิ่นมาแต่ไทยพุ่นแหละ มาแต่พังนะพุ่นแหละพี่น้อง บ่เลย นี่รถ สวรรค์ น้ำ เป๊ปซี่ กินน้ำเย็นเนี่ยข่อยมารักษาต้องกินน้ำเย็นพี่น้อง
แท็กซี่
เดี๋ยวนี้เพิ่นขายข้าวเหนียวข้าวเจ้าพี่น้อง
เราว่าไม่แช่เย็น
ฮะ
เราว่าไม่แช่
แช่เย็นใช่ใช่ถุงแช่เย็นก็ใช่ <laughs>
ใส่อันนี้ใส่แก้วบ่
เออใส่แก้ว
คือว่าให้เสียประมกแค่นี้ตายเลยเสียประมก
เพิ่นหาเงินผู้ชายก็ขายปิ้งไก่พี่น้อง สามสิบห้า โอ้เด้รถมาแล้วแหละใช้รถ มันจะปิ้งใหญ่ๆปิ้งไก่เรา ปิ้งละ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบขาย เอาละพี่น้องที่จบคลิปไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้ามักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องกดติดตามด้วยล่ะพี่น้อง